ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่เดินทางมาจากโคราชนะคะ ค่ะ เราจะมาถามกันว่าหลังจากที่เขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นจ้า
คุณแม่คะวันนี้คุณแม่มาจากไหนคะไหนพูดให้ดูทีค่ะ
มาจากโคราชปากช่องจ้า
มาจากโคราชปากช่องนะคะ หลังจากเขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยเกือบเต็มร้อยอะจ้ะ <laughs> แบบมัน
นี่นะคะ
สบายแล้วเนี่ย
นั่งยองๆได้แล้วนะคะนั่งยองๆได้นะคะ
จ้ะ ได้จากนั่งยองๆไม่ได้เท่าไหร่
ทีแรกนะคะ มาอาการเป็นยังไงทีแรกไหนบอกไปไหมคะ
เดินขาลากมา <laughs> เดินขาลากมาจ้ะ
ทีแรกเดินขาลากมาเลยนะคะ และตอนนี้รู้สึกเป็นไง
ดี
ยกขาให้ดูหน่อยสิคะนี่นะคะ
จ้ะ ยกได้
ยกได้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนคุณแม่เป็นกระดูกทับเส้นสะโพกแล้วลงขาใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าใช่ไหมคะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
และตอนนี้รู้สึก
ดี
ดีเลยนะคะ
ดีมากๆเลย
ค่ะ
ใครรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าปวดมาเลยจ้า
รับประกันเลยใช่ไหมการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลา
รับประกันจ้า เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะคะค่ะนี่คืออีกปากเสียงหนึ่งนะคะ จากคนโคราชเลยนะคะ ที่มาหาอาจารย์หมอปลาวันนี้นะคะ ว่ามาแบบปวดๆเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ค่ะมาแบบปวดๆเลย
ถามกินยามา
ค่ะมาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะถ้าใครเป็นอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกแล้วลงขานะคะ อาจารย์หมอปลาท้าให้มาเลยนะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้น 80% ยังไงก็ต้องเห็นผลการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลาว่าจะต้องหายปวดแน่นอนค่ะ ค่ะฝากไว้หน่อยนะคะ ที่ปวดหัวเข่าเนี่ยมาแบบปวดๆเลยหัวเข่าเนี่ยท้าให้ดูเลยนะคะ ว่ายาไม่ต้องกินมาเลยมาแบบปวดๆ 80% วันนั้นอาจารย์หมอปลาจะใช้วิธีการเขี่ยเส้นเนี่ยให้ออกจากหัวเข่า 80% อย่างนั้นยังไงก็ต้องหายปวด จริงไหมคะคุณแม่
จริงจ้า
ได้ไหมคะค่ะ และฝากไว้หน่อยนะครับ เรื่องปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น กระดูกทับเส้นที่คอนะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลย วันนั้นต้องยกแขนขึ้น 80% นะคะ และคอจะต้องหายปวดนะคะ ฝากไว้หน่อยเรื่องปวดหัวไมเกรนมาแบบปวดๆเหมือนกัน วันนั้นจะต้องเห็นผลเลยว่าต้องหายปวด 80% เรื่องปวดหัวไมเกรนอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายได้ หายปวดได้นะคะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่อยุธยานะคะอำเภอบางปะหัน ถ้าใครสนใจจะมาหาอาจารย์หมอปลาติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ นี่คืออีกปากเสียงหนึ่งจากโคราชที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาไม้เขี่ยเส้นเทวดานะคะ หายโอเคไหมคะ
โอเคจ้า
นี่นั่งยองๆโชว์อีกรอบสิคะ นี่นะคะ นั่งยองๆได้ขนาดนี้นะคะ ยกขาอีกข้างนะคะ นี่นะคะ มาที่แรกยกไม่ได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนฝากไว้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากค่ะทุกคน